มาทานอาหารกันเถิดนะครับผมไล่เลียงกันไปเต็มไปหมดแล้วหิวหิวหิวเพราะฉะนั้นเราจะใช้ความหิวเป็นแรงผลักดันในการทำชิ้นงานของเราเฮ้อ่ะมาเริ่มเลยกระดาษลังมาทำจานก่อนทั้งๆที่เราก็ใช้จานตรงนี้นะครับจานพลาสติกแต่ว่า มันไม่ดูเป็นชิ้นงานศิลปะไงเรา ต้องทำจานจำลอง เติมขอบเข้าไปขอบพี่โตขออนุญาตใช้เป็น วาดมือนะครับกะระยะเอาประมาณประมาณ ก็เว้นระยะห่างให้เท่าๆกันนะครับ พอวางซ้อนกันเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นจานรองด้านล่างแล้วอันนี้เป็นชิ้นขอบเป็นวงที่นูนออกมาเป็นจานจำลองของเราแล้วอ่ะก็ได้เป็นจานมาหนึ่งจานแบบนี้ ใส่พวก ขนมปังไข่ดาวอะไรแบบนี้ไหมมาวาดไข่ดาวไข่ดาวอยู่ในนี้ นะครับก็วาดเป็นหยิกหยิกหยักหยักโค้งโค้งอย่างนี้ ขนาดประมาณชิ้นนี้ก็เราไปวาด วงกลมอีกสักอันหนึ่ง ตัดออกมาครับตัดออกมาวางบนนี้ ได้ไข่ดาวที่มีความหนาขึ้นมา ขนมปังไหมขนมปัง ขนมปังใส่พอพอวางใส่จานได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ทำตรงนี้แหลมไปนิดนึงอาจจะต้องมนๆหน่อยหรือจะเป็นขนมปังอีกแบบหนึ่งคือขนมปังแบบสี่เหลี่ยมแล้วไม่มีขอบอีกด้วยเออบางคนไม่ชอบกินขอบขนมปัง ขนมปังนะฮะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวแล้วก็เอาเป็นแบบเนี่ยไปตัดมันมีอาหารแล้วมันกินลำบากเพราะฉะนั้นพี่โตขอเป็นช้อนส้อมเลยเอ๊ะไม่เอาช้อนส้อมดีกว่าอันนี้ต้องเป็นแบบฝรั่งตัดส้อมมีด ของผู้ใหญ่จะเป็นแนวแก้วกาแฟตอนเช้าหอมๆแต่ว่าเด็กๆอย่าเพิ่งกินกาแฟกินเป็นแก้วนมก่อนก็ได้นะครับ วงมาปากแก้วเป็นวงรีอย่างนี้ หูจับนิดนึง พี่ตัววาดเป็นเล่นๆดูนะครับว่าน้องๆจะดูออกกันไหม เป็นชิ้นๆอย่างนี้ แล้วก็ลูกอย่างนี้ อะไรเอ่ย น้องๆบอกถ่ายเอ๊ะอะไรแหลมๆมีอย่างนี้ข้างบนสับปะรดเล็กไป <laughs> สับปะรดต้องลูกใหญ่ๆสิงั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปตัดดีกว่านะครับออกมามันจะเป็นชิ้นงานอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันตัดออกมาขนมปัง สามแผ่นเลยแต่ไม่มีจานวางเพราะเราตัดจานมาจานเดียวงั้นเพราะฉะนั้นวางนี่ก่อน ขนมปังไข่ดาวขอวางหน่อย มีดกับส้อม เครื่องดื่มของเรา เดี๋ยวพี่โตขอตกแต่งลวดลายนะครับใช้สี oil pastel แล้วกันไข่ดาวเนี่ยง่ายสุดเลยเห็นชัดๆเอาสีขาวมานะครับ ระบายประมาณนี้นะครับแค่ขอบขอบแล้วก็มีข้างในนิดๆหน่อยๆพอ นะครับแต่ว่าเน้นที่ขอบไว้ ไข่แดง เหมือนกันเน้นที่ขอบส้มเหลืองเหลืองอยู่กลางส้มกระจายอยู่ข้างๆอันนี้จะเป็นแนวแบบไข่สุกๆหน่อยแต่ถ้าเกิดอยากจะให้ไข่มันดูแบบแดงๆขึ้นมาอีกนิดนึงก็อาจจะเติมส้มเข้มเข้าไปข้างๆนิดนึง ขนมปังสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาล นี่พูดเรื่องกินทีไรพี่โตรู้สึกว่าอินน่าดูเลยมันอยู่ที่เราระบายสีนะครับอย่างพี่โตใช้อันนี้เห็นไหมเป็นอีกสีหนึ่งเป็นสี น้ำตาลเข้มหน่อยน้ำตาลแดงๆมันก็จะเป็นคล้ายๆกับขนมปังปิ้ง อันนี้รู้สึกจะแน่นจานไปนิดนึงพี่โตขออนุญาตแล้วกันนะครับวางลงมาบนอีกจานหนึ่งทำจานเผื่อมาไว้จานขนมปังจานไข่ดาวส้อมมีดนะครับพี่โตก็จะใช้เป็นสีขาว สลับกับสีเทา นมสักหนึ่งแก้ว ใบสีขาวตรงกลางนะครับอย่างนี้นะฮะ เป็นตัวนมใช่ไหม ระบายตัดขอบหน่อยนึง เรียบร้อยจานขนมปังจานหลักไข่ดาวนมดูโล่งเมื่อกี้พี่โตตัดอะไรไว้เอาจานมาวางก่อนนิดหนึ่งนะครับ ส้ม และสตรอเบอรี่ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับอาหารเช้าแบบนี้นะฮะ ที่บอกน้องๆไปตั้งแต่แรกนะครับ หรือใครถ้าเกิดไม่ชอบแบบนี้ ปลาท่องโก ก็ได้ ไม่จะเป็นขนมปังเป็นปลาท่องโกก็ได้นะฮะ เอาละ ถือว่า อาหารเช้าเป็นสิ่งสำคัญน้องๆอย่าลืมแล้วกันนะครับดูสอนศิลป์จบอย่าลืมทานข้าวเช้ากันด้วยนะเดี๋ยวพี่โตก็ขอตัวก่อนนะครับ จิ้มไม่ขึ้น ตีไข่ดาวให้แตกเลยนี่แน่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  สอนศิลป์ inbox ใครส่งอะไรมาไปดูนะครับ